ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้ของพื้นที่ภาคใต้แล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูสวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งทางเจ้าของสวนนะคะ ก็มีการเปิดสวนให้สำหรับคนที่รักทุเรียนได้เข้าไปชมชิมฟรี แล้วก็สามารถซื้อทุเรียนกลับบ้านในราคาที่ไม่แพงค่ะ ที่สวนทุเรียนคุณอุษานะคะ อยู่ที่บ้านหัวควรหมู่หก ตำบลสำนักแต้ว อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นสวนทุเรียนปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อที่กว่า เจ็ด ไร่ และก็เป็นสายพันธุ์ทุเรียนหมอนทองทั้งหมดค่ะ เมื่อเร็วนี้ได้มีการเปิดสวนทุเรียนให้กับลูกค้าและก็นักท่องเที่ยวทั้งในอำเภอสะเดาและก็ใกล้เคียง ที่ชื่นชอบทุเรียนไปเที่ยวชมสวน ชมชิมทุเรียนฟรีกันถึงใต้โคนต้นตามใจชอบค่ะ โดยว่ากันว่าทุกวันนะคะจะมีลูกค้าเนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยวแวะเวียนกันไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ทุเรียนออกผลผลิตกันมาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน และคาดว่าน่าจะมีไปจนถึงประมาณเดือนกรกฎาคมนี้ สำหรับทุเรียนที่นี่นะคะว่ากันว่ามีรสชาติหอมหวานกรอบนอกนุ่มใน โดยทางเจ้าของสวนจะมีการตัดทุเรียนที่แก่จัดเต็มร้อยเท่านั้นค่ะ จะไม่ตัดทุเรียนนะคะที่คุณภาพแค่ แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางเจ้าของสวนบอกว่าถ้าผลไม่แก่จัดก็จะไม่ตัดผล หรือถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วกินไม่ได้ ทางสวนก็ยินดีจะรับเปลี่ยนคืน เพื่อความสบายใจทางผู้ขายและก็ผู้ซื้อ โดยราคาขายนะคะถ้าเป็นทุเรียนที่สวนอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาตามท้องตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งทางสวนเองก็ยังมีบริการจัดส่งทั่วไทย แต่ลูกค้านะคะต้องจ่ายค่าบริการในการขนส่งด้วยตัวเอง คุณอุษายียมเจริญหรือว่ากะแวเจ้าของสวนทุเรียนนะคะของคุณอุษาเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนตัวเองก็ยากลำบากแล้วค่ะ เคยเป็นแม่ค้าขายทุเรียนมาก่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกว่าต้องเดินทางไปรับซื้อทุเรียนนะคะตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนที่คัดแยกนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไปขายที่มาเลเซีย รวมไปถึงที่บ้านด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซีย เพื่อนำมาขายที่ตลาดสะเดา ส่วนตอนนั้นตัวเองบอกว่ามีความฝันเลยนะคะว่าสักวันอยากจะมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองค่ะทำให้ครอบครัวนะคะจึงตัดสินใจลงทุนปลูกทุเรียนจนประสบความสำเร็จ ปัจจุบันก็มีผลผลิตออกมาแล้วนะคะ อยากให้คนที่รักทุเรียนหรือว่าทุเรียน lover ค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาชิมทุเรียนดีๆ สดใหม่ราคาไม่แพง ชอบใจก็ซื้อกลับไป ไม่ต้องซื้อของแพงตามที่อื่นๆนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยก็ได้เปิดสวนให้กับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนได้เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ทานทุเรียนออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่กันได้ เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณอุษายียมเจริญหรือว่ากะแวเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ
ส่งมาเลใช่ไหมพอส่งมาเลปุ๊บเราก็ต้องไปขะไปซื้อทุเรียนคัดมา ทุเรียนคัดหมายถึงทุเรียนที่มาเลเขาไม่เอาแล้ว แล้วเราก็ต้องไปซื้อทุเรียนนั้นต่อมาเออทุเรียนคัดเนี่ยเราต้องไปเฝ้าตั้งแต่ ตีสามกลางตีสามอะค่ะ
ค่ะ
เออไปเฝ้าจน รถสิบล้อหกล้ออะไรก็แล้วแต่เขาจะ เออเอาทุเรียนที่ดีอะคัดออกหมด และเหลือจากนั้นอะเป็นทุเรียนแตก
อืม ค่ะ
แล้วเราจะไปซื้อทุเรียนทุเรียนนั้นมา
อืม
แล้วก็กลับมาขายที่สะเดาในหน้าตลาด
ค่ะ
ที่มันแตกๆแล้วก็เราก็จะมาผูกให้มัน ให้มัน มิดเหมือนเดิมให้มันปิดปิดเหมือนเดิมแล้วก็มาขาย แล้วก็ความหมายว่าสักวันหนึ่งฉันจะ ต้องมีสวนทุเรียนแบบนี้ให้ได้
ค่ะ
เออมาก็เลยพยายามพอปลูกมาปุ๊บ พอปลูกมาปุ๊บเป็นผลอย่างนี้ใช่ไหม ก็อยากให้ คนที่เขาไม่เคยได้กิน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 ที่ของดีๆ
ค่ะ
ที่เราทำให้เพื่อนกิน
ค่ะ
เราก็เลยเปิดมาแบบนี้ว่ามาชิมกันก่อนกินกันก่อน ถ้าชอบใจก็ซื้อไปถ้าไม่ชอบใจกินแล้วกลับบ้านแบบสบายใจทั้งปลอดสารพิษทั้ง มาก็ดีใจเนาะเพื่อนก็มา เพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะขึ้นมี มีคนรู้จักเพิ่ม
ส่วนบรรดาขาทุเรียน lover นะคะคนที่ชื่นชอบทุเรียนค่ะก็ไปเที่ยวสวนทุเรียนที่นี่นะคะเล่าให้ฟังค่ะว่าสวนทุเรียนที่นี่แตกต่างจากที่อื่นค่ะจึงอยากให้หลายคนนะคะที่เป็นคอทุเรียนได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่สวนซึ่งหลายคนนะคะที่ไปบอกว่าประทับใจอย่างมากตั้งแต่เข้าไปที่สวนเนื่องจากสองข้างทางจะเต็มไปด้วยต้นทุเรียนนะคะที่ทางเจ้าของสวนเนี่ยปลูกเอาไว้เต็มสองข้างทางซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินชมจับแตะถ่ายรูปนะคะโดยเจ้าของสวนก็บอกว่าใจดีไม่หวงแถมให้ชิมฟรีจนเป็นที่พอใจของลูกค้าใครอยากจะซื้อกลับบ้านนะคะก็สามารถเลือกผลทุเรียนที่ตัวเองชอบตามไซส์ตามขนาดได้เลยนอกจากนี้นะคะก็บอกว่าการตัดเนี่ยก็เจ้าของสวนจะคอยดูแลเลยนะคะถ้าหากว่าใครอยากจะได้ลูกไหนเนี่ยก็จะมีทีมงานเจ้าของสวนคอยตัดให้นะคะหรือว่าใครอยากจะจองลูกไหนที่อยู่บนต้นถ้าหากยังผลไม่แก่จัดหรือไม่สุกจริงๆเนี่ยนะคะก็จองเอาไว้ได้ค่ะเดี๋ยวสุกวันไหนเจ้าของสวนเขาก็จะได้โทรศัพท์ให้มารับทุเรียนหรือว่าจะไปส่งก็ได้นะคะทางนี้สวนทุเรียนแห่งนี้นะคะจะเปิดให้ชมชิมฟรีทุเรียนฟรีได้ทุกวันหรือจะสั่งซื้อทุเรียนได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด สาม แปด เก้า เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง แปด สาม สี่ สี่ เจ็ด เรามีเสียงของลูกค้านะคะที่ไปชิมทุเรียนถึงสวนด้วยค่ะ
เข้ามาปุ๊บสองข้างทางนี่ก็คือเห็นลูกทุเรียนเต็มต้นไปหมดเลยค่ะ แบบ คือดูแล้วตื่นเต้นมากค่ะ ชอบแบบ คือไม่เคยเห็นนะคะแบบเข้ามาแล้วเห็นเจอลูกทุเรียนสองข้างทางเต็มเลย
ครับ แล้วเข้ามาในสวนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
ก็มา วันแรกก็ยังไม่มีกิจกรรม แต่เข้ามาปุ๊บเจ้าของสวนก็ปอกทุเรียนให้ชิมเลยค่ะ ก็คือว่าอร่อยมากเลยช่วงแรก ๆ ก็จะเป็นทุเรียนหล่นก่อน เพราะว่ายังไม่แก่จัด แล้วก็ช่วงหลังๆ นี้ก็ทุเรียนเริ่มแก่แล้วก็เริ่มจะมีกิจกรรมเยอะขึ้น ก็คือ ลูกค้าเข้ามาสามารถขึ้นไป เดินชมลูกทุเรียนชอบลูกไหน จะตัดเองหรือว่า จะ เอ่อชี้ลูกไหนชอบแล้วก็เลือกได้เลยจากบนต้นนะคะค่ะก็เป็น